สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ China Securities Journal สื่อกระบอกเสียงรัฐบาลจีนคาด พี บี โอ ซี จะปรับลดอัตราการสำรองของธนาคารพาณิชย์หรือ Triple R ลงอีก โดยน่าจะทำช่วงไตรมาส สี่ ทั้งนี้ค่ะหากย้อนกลับไปต้นเดือนกรกฎาคม สื่อรัฐบาลก็คาดการณ์ว่าอัตราการสำรองจะลดในเดือนกันยายน แต่หลังจากนั้นเพียงสัปดาห์เดียวหลังเสนอข่าว พี บี โอ ซี ก็ลด Triple R เซอร์ไพรส์ตลาด ผู้บริหารระดับสูงของจีนประชุมโดยมีนายกรัฐมนตรีคุณหลี่เค่อเฉียงเป็นประธาน มุ่งปรับจูนนโยบายเพื่อคุมตัวเลขเศรษฐกิจให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ทั้งการบริโภค การลงทุนของรัฐบาลท้องถิ่น ขั้นตอนการเปิดประเทศ มุ่งรักษาเสถียรภาพการค้าขายและการลงทุนจากต่างประเทศ ราคาน้ำมันดิบ rebound หลังร่วงลง สาม วันติด Goldman Sachs ยืนประมาณการเดิม เบรนท์แตะ แปดสิบ เหรียญต่อบาร์เรลในไตรมาสหน้า เพราะ demand พุ่งแซง supply มองปัจจัยถ่วงจากโควิดเดลต้าเป็นเรื่องชั่วคราวค่ะ จีนเผยเช้านี้จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่ทั้งหมด สี่สิบสอง ราย ลดลงจาก ห้าสิบเอ็ด เมื่อวันก่อน ติดเชื้อภายในประเทศรายใหม่ลดลงเช่นกันจาก สิบสาม เหลือ หก ราย เจ พี Morgan มั่นใจค่ะว่าจีนจะคุมการแพร่ระบาดของโควิดเดลต้าได้สำเร็จ ขณะนโยบายรัฐบาลน่าจะกระตุ้นมากขึ้น นโยบายการเงินผ่อนคลายการลงทุนในตราสารหนี้จีน เค ที China Bond จึงดูสดใส ขณะตลาดหุ้นจีนซึมซับปัจจัยลบไปมากและนโยบายกระตุ้นกำลังมา นักกลยุทธ์ KTAM มองหุ้นจีนย่ำฐานเท่ากับยืดเวลาซื้อสะสม โดย เค ที A-Shares น่าจะมาก่อน ส่วน เค ที China ระดับนี้ควรเข้าสำหรับผู้ลงทุนระยะยาวค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นกันบ้างนะคะ เซ็ต Index เมื่อวานปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองสี่ จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยมีความอ่อนแอสูงเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไม่ดีขึ้น และคาดการณ์ว่าการแพร่ระบาดโควิดในต่างจังหวัดจะมีจำนวนผู้ติดเชื้อมากขึ้นในเดือนกันยายน นอกจากนี้ค่ะมีแนวโน้มที่จะโดน downgrade ทั้งในส่วนของ จี ดี พี และ อี พี เอส ส่งผลให้ sentiment ตลาดเริ่มไม่ดีส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หกหมื่นสามพันสองร้อยสิบ ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ สามสิบสามบาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทอ่อนค่าเนื่องจากความกังวลต่อสถานการณ์ทางเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะส่วนในฝั่งของเอเชียค่ะ ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดร่วงลงกว่า สี่ร้อย จุด เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าการแพร่ระบาดอย่างหนักของโควิด สิบเก้า อาจส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจญี่ปุ่น นอกจากนี้การแข็งค่าของสกุลเงินเยนยังเป็นปัจจัยฉุดหุ้นในกลุ่มที่ต้องการพึ่งพาการส่งออก นิกเกอิปิดไปที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่งเก้า จุด ลบ หนึ่งจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกเล็กน้อยค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าทางการจีนจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันห้าร้อยสิบเจ็ดจุดสามสี่ จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกเมื่อคืนนี้ค่ะ โดยดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดทำ new high ติดต่อกันเป็นวันที่ ห้า เนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อหุ้น Defensive Stocks เช่นหุ้นในกลุ่มสินค้าผู้บริโภคและกลุ่มสาธารณูปโภค ขณะเดียวกันค่ะนักลงทุนจับตารายงานผลประกอบการของบริษัทค้าปลีกรายใหญ่ของสหรัฐในสัปดาห์นี้ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นห้าพั พันหกร้อยยี่สิบห้าจุดสี่ศูนย์ จุด บวก ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง จุด บวก ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดหก จุด ลบ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดปรับตัวลงเมื่อคืนนี้หลังจากบวกขึ้นต่อเนื่องนาน สิบ วัน โดยถูกกดดันจากการที่จีนเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจชะลอตัวมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ ซึ่งถ่วงหุ้นที่เกี่ยวกับสินค้าโภคภัณฑ์ลงมากที่สุดค่ะ ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันแปดร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ดสาม จุด ลบ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดเก้าแปด จุด ลบ ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็แข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินยูโรและปอนด์ เนื่องจากนักลงทุนพากันซื้อดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัย หลังจีนเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าผิดหวัง รวมทั้งสถานการณ์ตึงเครียดในอัฟกานิสถานค่ะ สัญญาน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบเมื่อคืนนี้ค่ะ ลงไป หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ หกสิบเจ็ดดอลลาร์ยี่สิบเก้าเซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากจีนเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอเกินคาด อันเนื่องมาจากผลกระทบของภาวะน้ำท่วมและการแพร่ระบาดรอบใหม่ของโควิด สิบเก้า ขณะที่นักลงทุนจับตารายงานสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐซึ่งมีกำหนดเปิดเผยในวันพรุ่งนี้ เบรนท์เองค่ะลงไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบเก้าดอลลาร์ห้าสิบเอ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกเมื่อคืนนี้ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย หลังสหรัฐเปิดเผยดัชนีภาคการผลิตชะลอตัวลงสู่ระดับต่ำกว่าการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ โดยสัญญาณทองคำยังได้รับปัจจัยบวกจากการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ โดยสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมบวก ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าดอลลาร์แปดสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ กับดิฉันวรวรรณตินาลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ